โย่สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ พวกเราก็มาถ่าย live ห้าหกเจ็ดแปดเราก็มาอย่าตัดออกนะเมื่อกี้ตลกดี เราก็มาถ่าย live session นะครับ กับพี่พี่พีพีแล้วก็พี่บิวกิ้นครับ
เย็บซึ่งซีนแรกก็คือผมกับขุนพลนี่เอง
ใช่วันนี้เรามี สอง เพลงที่ต้องทำครับ คือแค่น้องชายกับเพลงยอม
Yes.
ใช่ไหมฮะ
Yes yes
ซึ่งตอนนี้เราจะไปถ่ายเพลงแค่น้องชายก่อนนะครับ
ใช่ครับผม
ไปกันเลย
พี่พี่ขุนปรับไมค์เข้าปากเลยนะ
พร้อมมากครับ ซีนแรกของวันท่อน bridge ของเพลง
ก็แบบจบแล้วครับสำหรับการถ่ายแค่น้องชายของเรา
เรามีเราเราเรามีเรามีเหมือน opening scene นิดนึง
เดี๋ยวเรามีไปถ่ายต่อนิดนึงครับ ไม่คืออันนี้เป็นซีนแรกครับแล้วแล้วพวกเราผมกับอารันจะกลับมาอีกทีตอนเที่ยงเลย เพราะว่าจะให้คนอื่นถ่ายก่อน
ไปนอนไปนอน
ได้เวลาแอบแอบไปงีบก่อนครับผม
อันนี้เดี๋ยวรอต้องเปลี่ยนเฟรมต่อไปครับแล้วนี่ผมขอพูดเรื่องหนึ่งคือชุดขาวผมก็แขนกุดชุดดำผมก็แขนกุดเมื่อวานเนี่ยแบบก่อนนอนผมแบบไม่รู้คิดอะไรแต่ว่าเมื่อวานแบบอยู่ดีๆก็วิดพื้นไปประมาณสองร้อยครั้งแล้วก็แบบอุ้ยเนี่ยพอดีเลย
เอ้ชอเธอทำอะไรช่วงนี้ว่าจะชุดกาแฟที่รักเอ้ไม่ใช่สาวครับ
เผลอเอะไปทีนึงครับ
สลับท่อนกันร้องปะ
สลับท่อนแบบกับพิมพ์ไม่ไม่ได้สลับแบบพิมพ์มันเอาท่อนผมไปของผมผมร้องท่อนตัวเองนั่นแหละแต่ว่าแบบเหลือย่อเหลือครึ่งหนึ่งครับผม
แบ่งกันไป
แบ่งกันไปแบ่งกันไปชิวๆไม่เป็นไรครับผม
เรียบร้อย
เรียบร้อยจบแบบงง
จบแบบอ้าว อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
ๆครับผมก็ ก็ถ่ายไป take take เดียวผ่าน take เดียวผ่าน take เดียวผ่านก็อีกทีนึงน่าจะเป็นท่อนรวมนะไม่รู้น่าจะเป็นท่อนรวมต่อไปเพราะว่าอันนี้แบบเก็บแค่ท่อนของแต่ละคน
เราจบเร็วนี้แสดงว่าเตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดี
อ่า
ใช่เตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดีแล้วมันก็แบบมันไม่ได้มีอะไรมากด้วยไงใช่มันไม่ได้แบบมันแค่ act กับพี่เราเราก็แบบเป็นทางทางของ BUS อยู่แล้วการ act เนี่ย
ผมเนี่ย ได้ไหม ฟังหน้าเลย สวัสดีครับผมตอนนี้ผมกำลังทะเลาะกับไมค์อยู่เพราะว่าส่วนสูงเราไม่เท่ากัน ได้ไหมฮะ
วันนี้วันนี้ทำ
วันนี้ผมได้แรปผมได้แรปท่อนพี่เน็กปกติผมไม่ได้ร้องท่อนนี้ไงได้แรปวันนี้ได้แรป
โชว์
ได้โชว์ได้โชว์พี่สาวครับ อ่ะ ช่วยเธอทำอะไรช่วงนี้
ไปด้วยกันไหมเข้าเลย
ไปด้วยกันไหมที่รัก
เอ้ชอเธอทำอะไรช่วงนี้ว่าจะชุดกาแฟ
ทีมอันนี้มันใกล้มาก อาจจะขยับหัวเยอะไม่ได้ เออ ดูดี ผ่านแล้วครับ
เสร็จยังฮะ เสร็จแล้วเหรอ ไม่รู้เหมือนกันที่รักเอ๊ะไม่ใช่พี่สาว พี่เขาบีบอกว่าขอให้จีบสาววันนี้ ก็ผมเป็นน้องชายติดเล่นที่ผมมาแบบ ผมไม่ถนัดไงแบบจีบจริงๆอะผมเป็นน้องชายแบบว่าเข้าไปจีบแบบติดเล่นติดเล่นไงเออสาวๆก็แบบพี่สาวก็เลยแบบตกหลุมรักเพราะผมติดเล่นอะไรอย่างนี้ แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าขอให้จีบสาวมากขึ้นผมก็เออก็ทำจีบสาวมากขึ้นก็จีบก็จีบได้ แต่ปกติติดเล่นไงติดเล่นมากกว่ากลัวแบบไม่ติดเล่นแล้วเดี๋ยวพี่เขาแบบติดใจเกินอะไรเงี้ยเออไปด้วยกันไหม
ตอนนี้นะเรากำลังจะถ่ายซีนแรกของเปอร์นะครับ แต่ไม่ใช่ซีนแรกของวันนะ มากับ new look นะฮะ look ใหม่ เรียกว่า ถูกไฟฟ้าช็อตนะครับ นี่มันกลัวอย่างเดียวเลยนะไทยแลนด์เนี่ย เอาสุดละฮะ ก็สงสัยพี่ไทยเขาอยากเข้าแล้วเขาก็เลยแบบว่าป้วนเปี้ยนแถวนี้นะครับ ส่วนเปอร์ก็ยังไม่ให้พี่ไทยเข้านะครับ รอก่อนให้พี่ไทยรอไปก่อน ก็วันนี้คือชอบ look ตัวเองวันนี้ไหมแบบว่ามัน feel แบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไร
เด็กญี่ปุ่นผสมเกาหลี ผสม ไทยหนึ่ง
เป็นผึ้งนะฮะ แต่ว่าเป็นผึ้งเริ่มโตแล้วนะไม่ถึงกับพื้นเลย ก็ยังน้อยอยู่แหละ เดี๋ยวไปไปปั้นมาอีกนะครับ
ต่อให้ชอบจะไปก็เท่านั้น ยังไงมันก็เป็นได้แค่ในฝัน
ถึงคิวตัวเองแล้ว
ถึงคิวตัวเองแล้วบอกเลยว่า การเซตวันนี้ของพี่บุรินทร์เนี่ยก็คือเป็นแนวแบบ เก้าสิบ เก้าสิบ หน่อยวินเทจวินเทจซึ่งแบบผมชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วผมร้องมันมาจากวันเดือนปีเกิดของฉันคือท่อนผมอยู่แล้ว แต่ว่าครึ่งแรกไอ้ six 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 Wi-Fi พี่พีพีร้อง วันนี้มาในลุคแบบว่า earth tone earth tone หน่อยเฟี้ยวอยู่ครับ มามาคู่เปอร์ชุดชุดคล้ายๆเปอร์แต่เปอร์เป็นสีสันหน่อย
เปอร์ก็บอกเป็นผึ้งน้อย
ผมเป็น เสือน้อย
พี่พีอะอยู่ตรงนี้ standby รอเข้า พอน้องลุกออกปุ๊บพี่พีเข้ามานั่ง
Hey you
เป๊ะ เป๊ะนะ คือจังหวะเริ่มเพลงอ่ะผมไม่เคยร้องไงคือปกติเป็นพีมแล้วก็ปกติมันจะมีดนตรีมาแล้วรอบเนี้ยคือเหมือนมันเป็นแบบ nowhere แล้วก็เริ่มให้อยู่เลยผมก็เลยแบบกะจังหวะร้องไม่ค่อยถูกแต่เมื่อกี้ ฟุกได้พอดี คือว่ามันแบบมันมันไม่รู้ต้องนับยังไงเพราะมันเปิดเพลงปุ๊บ ให้อยู่เลย ต้องเมื่อกี้ดวงมาพอดี
I know this is kinda weird, right baby เธอรู้ไหม ความสดใสของเธอมันทำให้ฉันเกิด
จะบอกว่าฉันเป็นน้องบ่าวอ่ะ
น้องบ่าว
ความน่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกัน
พี่พี่อยู่กับพี่กินหล่อมาก
อะไรนะ
พี่ชมพี่กินหล่อมาก
พี่รู้อยู่แล้ว
โอเค คัดค่ะ ผ่านจ้า
แคบมาก ช็อตช็อตแคบมาก
ต่อไปเป็นซีนอะไรยังครับ
ต่อไปเป็นซีนขุนพลกับพี่ๆครับ พี่พี่ยงเช็คเช็ครูปอยู่หันมามอง อ่านทำอะไรวะ
Just wanna be with you เจ็บสิ่งที่รู้ yeah ถึงจะได้แค่เพียงในฝัน แต่ความจริงมันไม่ง่ายอย่างนั้น
เป็นยังไงบ้างขุนพล
ผมผมชนะไปอะ ผมชนะผมชนะอยู่ผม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 เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ชนะแบบพี่พี่อะจ้องตาแบบ
เราเขินไหมเรามีเขินไหม
ไม่มีผมอย่างผมแบบส่งอย่างเดียวส่งส่งแบบสายตาแบบต้องเขาต้องเขาต้องยอมเอาเงี้ยเออ
โอเคเลย
ขอส่งกล้องให้ คนที่ชื่อขึ้นต้น
ไม่เป็นไรครับผมเอาเองครับ ผมเอาเองครับ ไม่ใช่หรอกรักหลอกจึงหยอกเล่นเอครับ
อะไรนะ
ไม่มีอะไรครับ
ขอส่งกล้องให้
ขอส่งกล้องให้เอครับ
ได้ครับ ส่งต่อให้คนที่
ไม่รู้สึกเลย
เป็น ประเทศครับ
ที่เป็นอะไรนะ
เป็นประเทศ
อะไรครับน้องมันจะมาใกล้ไปมันเต็มกล้องแล้วเนี่ยทีเนี้ย
ยอมฉันก่อนเธอจะเป็นคนยอม
เอ้ย พี โอ วี พี โอ วี เต้นนี่เต้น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 ห้าหกเจ็ดแปด เก่งจริงอ่ะห้าหกเจ็ดแปดตึง
ทำอะไร
เต้นเต้นดิเต้นเต้นเป็นแบบ
คือคุณอยากจะหมุนตรงกลางแค่นั้นแหละ
เออ
โอเคได้
ห้าหกเจ็ดแปดตึง
ฉันก็น่าน่าน่า รักเธอน้อยลงเลย
นี่ฉันไม่ได้ขู่
เธอไม่ หยุดฉัน จะ ยอมฉันก็ มึนละมึน
ชอบเธอเข้าไว้ อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย
เอ้ย shorty
วันนี้ร้องคู่กับพี่บิวกินครับใช่พี่บิวกินนั่งอยู่ตรงนี้
เป็นท่อนไหน
เป็นท่อน ท่อนพีมอันเก่าเป็น verse หนึ่งครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เป็นพีมร้องแต่ว่ารอบนี้เป็นเอร้องแทนพีมแล้วก็แบบแบ่งครึ่งกับพี่บิวกิน
I know this is kind of weird right baby เธอรู้ไหม ความสดใสของเธอมันทำให้ฉันต้องเกือบตายต่อให้ชอบเธอไปก็เท่านั้น ยังไงมันก็เป็นได้แค่ในฝัน
พี่โอม
ได้ได้ได้
เอแล้วโกรธอะไรผมแน่เลยอ่ะไม่คุยกับผมเลยอ่ะตั้งแต่เจอกันมา
อ่ะโอเคเดี๋ยวขอต่อเลย
ก็ live session ในครั้งนี้นะครับ มันพิเศษตรงที่ว่าคือต้องเล่าอ่ะ อันนี้จริงจังนะทุกคนตั้งใจฟังนะครับ ก็คือ คือตอนแรกอ่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเอาดี
ยังยังไม่ได้เล่า คือตอนแรกพี่กินพี่พีเขาจะทำเพลงเขาจะปล่อยเพลงชื่อว่าเพลงยอมใช่ไหมฮะแล้วแบบประจวบเหมาะกับช่วงที่เรามีเพลงแค่น้องชายอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเฮ้ยเราเราเห็นว่าแบบมันเป็นโอกาสที่ดีที่
ใช่ ก็เลยเกิดการ co เลย
collab
อ่า
อ่าเราก็แบบพี่พี่พี่มาแบบ collab ไหมเขาแบบได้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  collab กันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยวันนี้ก็เลยมาถ่ายทั้งแค่น้องชายแล้วก็ยอม
เพราะมันตรงคอนเซ็ปต์เลยว่าเราก็เป็นแค่น้องชายพี่กินพี่พี
ที่เรายอม
ที่เรายอมให้เขาแบบว่า
มาแกล้งเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็มารักเราเนี่ยแต่บอกเลยเพลงนี้มีท่าเต้นด้วยนะ
อ๋อใช่ใช่มีท่าเต้นด้วย
ใช่ใช่
บอกเลยว่า
ลองเต้นลองเต้นที่ต้อง
ห้าหกเจ็ดแปด
เก่งจริงต้องยอมฉันก่อนนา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 เธอนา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 น้อยลงเลย
นี่ฉันไม่ได้คุย เธอก็รู้อยู่หากว่าชอบเธอไหมอาดู ถ้าเธอย
อมต่อเลยเหรอ
เธอจะเป็นคน
ยอม
เธอเธอยอมฉันและฉันก็ยอมเธอโอเค
เป็นท่าเต้นคู่
ใช่เป็นคู่อ่ะครับฝากได้ปรับทุกคนไปตามดูได้ที่ไหนครับน้องไทย
BUS because of you i shine ผมคือใครที่ดู vlog นี้เนี่ยก็ต้องดูตัว live session เราด้วยเหมือนกันเพราะอยู่ช่องเดียวกัน
ครับผม
ใช่
ก็ฝากด้วยครับสำหรับ live session แค่น้องชายกับยอมครับผมครับผม
น้องเอใช่ครับน้องเพลงน้องเพลงพี่ฟังหน่อย
เพลงยอมเพลงยอม
อ่ะยอมก็ได้ยอม
ไม่ใช่
อันนั้นแค่ไหนแค่นั้น
ไปอีกเพลงเลย
ไปครับ เดี๋ยวผมเอากล้องเข้าเซตไปด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
อารันนั่งนี่ครับ โอเคครับนั่งครับ
มิกนั่งอย่างนี้ที่พื้นนะคะแล้วปัดขาแบบนี้
โอเคครับวันนี้วันนี้เปอร์เข้ามาทรงผมแบบว่าช็อตๆหน่อย เอาจริงหล่อนะหล่อ
ผมเป็นจองกุ๊กครับ
<laughs>
กับข้าวกับข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับ
ฉันพยายามตัวเองเข้าใจ
เดี๋ยวพี่
อะไรกัน
เหม่งอ่ะมีเหม่งอ่ะ
น่ารักแบบน้อง น่ารัก น่ารัก ไปกันไม่ได้ไม่ได้
ไม่อยู่พี่ไทยไม่คือคุณเป็นคนใครเป็นคนบัญญัติว่าต้องโน้ตนี้
คนใต้ไปกันไม่ไม่ได้
ไม่ได้
ไปกันไม่ได้
บางทีก็ส่งไส้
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 ไม่ชอบโน้ตนี้ว่ะ
อ๋อ ใช่ แต่ว่าเอา
วุ่นวายเท่ากับบัส บัสเท่ากับวุ่นวาย แล้วผมก็ตอนนี้ ถ่ายซีนสุดท้ายของเพลงแค่น้องชายแล้วหลังจากนี้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดสีขาวไปถ่ายเพลงยอมนะครับผม
บางทีก็สงสัย and I wanna know เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กกว่าแล้วไง
เขาจะเลือกให้ใครเป็นเขาจะเลือกให้ใครเป็นพี่ชายจะเลือกใคร
ตรง
ก็ต้องพี่พีพีอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ตอนนี้นะครับผมนะฮะได้รับหน้าที่การถือ GoPro นะฮะแล้วตอนนี้ผมกำลังจะมาถามเพื่อนๆว่าหนึ่งคำนะสำหรับวันนี้คือผมมีเพื่อนเยอะครับผม นี่ฮะนอนอยู่ไง เขารับครับผมเขารับผมจะมาถามว่าขอหนึ่งคำครับคอปเปอร์ฮะให้กับ live session วันนี้ฮะ
คำแบบอะไรนี้ก็คือตลก
เหลือเปลี่ยน
โคตรเจือน
นี่คุยกันหน่อยดิ
อะไรนี่น่ารักจัง
รู้สึกว่า สนุกแล้วก็ enjoy มากครับ
โอ้โหคุณ enjoy คุณไม่มีอะไรทำใน vlog นี้เลยทำไมอ่ะ
ก็วันนี้วันนี้แบบต้อง save energy เพราะว่าป่วยครับ
ทำไมป่วยอ่ะ
ดูฟังเสียงดิเหมือน
คุณไม่ไม่ได้ป่วยคุณไม่ได้นอนนี่เมื่อคืนอ่ะคุณคุณเล่นตั้งหกโมงอ่ะ
ก็มีส่วนด้วยแต่ว่าผมอะเมื่อวานไม่หนักเท่าวันนี้วันนี้หนักกว่าเมื่อวาน ครับผม
ไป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 ละ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เนี่ยคุณได้คุยอะไรอ่ะเขาขอหนึ่งคำคุณไม่ให้ไปกี่คำละ อ่าเอเอต่อขอหนึ่งคำสำหรับวันนี้ สำหรับสำหรับ live session นี้
เออ
ที่แสนสนุก
ยอม
ยอมกันไหม
ยอมเพราะเพลงเพลงที่เราร้องมาช่วยยอม
อ่าแล้วก็แล้วยอมเรื่องอะไรบ้างใน live session นี้
ยอมเรื่องความหล่อของพีมไง
อ่าโอเคทุกคนรู้กันพร้อมหน้าพร้อมตากันนะว่าเอยอมเรื่องความหล่อผมนะบ๊ายบายไปละ
เขาก็ยอมแล้วแหละ
เอยอมนี่เอเมื่อเอไม่ยอมแล้วปกติเอเอตอบก็โอเคนะเดี๋ยวนี้ยอมพิมพ์ละพี่ลานครับขอ หนึ่งคำสำหรับ live session นี้ ก็เอให้คำว่ายอมเปอร์ให้คำว่า ตลก
วินเทจ
วินเทจเพราะว่า mood and tone
mood and tone set อะไรพวกเนี้ยทุกอย่างคือแบบโคตรวินเทจเลย
อ่าวินเทจแล้วอะไรอีก
สูง
สูงคืออะไร
เป็นคีย์ตอนเนี้ยสูง
โอเคนั่นแหละควรเป็นหนึ่งคำจริง มีกี่คนแล้วเนี่ยที่สัมภาษณ์ครับผมตอนนี้นะฮะ เราก็กำลังจะไปเปลี่ยนชุดนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายอะไรนะไปถ่ายเขาเรียกว่าเดี๋ยวอะเราจะเปลี่ยนชุดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่าย live session อีกอันหนึ่งของพี่บิวกิ้นพี่พีพีก็คือยอมเออเราก็ต้องยอมไปเปลี่ยนชุดก่อนตอนนี้ก็เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับทุกคนผมคิดถึงทุกคนนะผมอยากมาคุยกับทุกคนมากแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบายเลยดู
ตัวหรือช่วยแบบช่วยช่วยพี่กินพร้อมอ่ะพี่อาจจะยังไม่พร้อมตอนนั้นว่า
วิ่งแบบละเลยนะ
ตอนนี้ใช่ไหม
นี่แหละตัวตอนที่แทนปกติกรุ๊ปตัวให้หน่อยมีกรุ๊ปตัวด้วยกันแต่ว่าคนละคนละทางนิดๆได้
ตึ๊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 มันจะมีความแบบเหมือนแบบเปลี่ยนมุมก็รู้สึกว่าตอนแรกรับมาหลายๆมุมแล้วมุมนี้ใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าดีไหมนะรับมุมบนใช่ไหมแล้วก็อาจจะไปมุมเฉียงทูเป็นหน้าไหนนี้ไหมเห็นเห็นเห็นนี้อันหนึ่งแล้วก็อันนี้บ้างอันนี้บ้างให้แบบเห็นหลายๆมุมแล้ว
แต่บางคนก็คือตัดสลับ
คืออ๋อคือให้พี่กินถามแบบพวกเราโอเคแบบหันมาหาพวกเราใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเค
เราไปหากล้องโอเค
อะไรค้อนค้อนกันไกลกระดาษ
โอเค
เตรียมตัวบน ค้อน ค้อน กรรไกรกระดาษ
ร้ายร้ายยังไงก็ไม่ผิดฉันรู้เธอคงจะไม่ติด ร้ายร้ายยังไงก็ไม่ผิดฉันรู้เธอคงจะไม่ติดเธอชอบฉันแล้วก็ทำได้แค่ไหมเธอ ให้ไปทางซ้ายก็โอเคให้ไปทางขวาก็โอเคคอยบริการไม่โลเลแค่ไหมเธอยังไงฉันต้องเป็นคนชนะ ก็จะไม่ยอม ฉันไม่ต้องยอม แพ้เป็นเพราะแค่ฉันพร้อม
ถ้าเธอและนิดบิดฉัน
โยมโยมฉัน
เช็คแอน
ตึกตึก
จะเป็นคน
เป็นคน
จะเป็นคนยอม
เป็นคนที่ไหนนี่เป็นคนที่ไหนตาย
จะเป็นคนยอม
เป็นคนยอม
คนไหน
เท่มองเขา
เฮ้
เป็นคนไหน
เป็นคนตายครับ
คนได้
ฉันพร้อมเก่งจริงต้องยอมฉันก่อนนะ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 เธอตีกันทุกวันก็ไม่ได้รักเธอน้อยลงเลย
แอนมาสโล
ที่ฉันไม่ได้คุย
สวนเลย
เธอก็รู้อยู่จะถามว่าชอบเธอไหม I do โอ้ฉันชอบเธอที่สุด
จับเอวสอง
แล้วเราต้องล้มใช่ไหม
แต่ความจริงไม่มีอะไร
แล้วผมทำอะไร
สรุปพี่อรันดึง
ผมไม่ต้องทำอะไรฮะ
กล้องกล้องหันขวาเลยกล้องหันขวา
หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
สั่งการสั่งการสั่งการ
ยังไงฉันต้องเป็นคน
แพ้ โยกไว้โยกไว้ เตรียมตัวหยุดมอง คัดโอเค
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการที่เรามาซ้อม live session กันครั้งแรกนะครับ ก็มีการต่อ blocking กันเล็กน้อย แล้วก็ต่อท่าเต้นกันบ้างประปราย ด้วยความที่เวลามันอาจจะน้อยนิดนึงก็อาจจะแบบรีบรีบรีบกันแบบต่อต่อต่อกันสักหน่อยอะไรอย่างนี้ ก็ครับเป็นเรียกได้ว่าสีสันใหม่ของ BUS Because of You I Shine ครับ เพราะวันนี้เรามาอ่า featuring กับพี่หมายถึงว่าเราได้ไป featuring กับพี่บิวกิ้นและพีพีครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ก็ รอติดตามด้วยครับ
อันนี้เราแบ่งทีมแล้วเรียบร้อย
ถ้าแบ่งทีมเรียบร้อยเขาเรียกว่าเป็นแบบในนายว่าเป็นทีมหมาทีมแมว ผมเป็นทีมหมา ก็คือหมาจะมีไทยอลัน พีมาสุ ทีมแมวเป็น เอ เอ Copper Nex ส่วนพี่ขุนนี่เป็นทั้งหมาทั้งแมวเขาเรียกเป็น เอ่อสองร่าง
เป็นกรรมการนะครับ คือเขาแบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายกันเป็นกรรมการอยู่ตรงกลางตัดสินชาวบ้านว่าใครแพ้ใครชนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ใครจะโดนยอม ใครจะไม่ยอม ใครจะอะไรอย่างเงี้ย
ทีมหมากับแมวผมเป็นหมาเขาเป็นแมว
จริงๆจิตใจผมเป็นเลือดเป็นหมานะจริงๆแล้ว
แต่คุณคือเหมียว
แต่คนชอบเรียกผมว่าเป็นแมวผมก็ยอมรับ
ร้ายร้ายยังไงก็ไม่ผิด ฉันรู้เธอคงจะไม่ติด ที่ชอบฉันแล้วก็ทนดีแค่ไหมเธอ ให้ไปทางซ้ายก็โอเค ให้ไปทางขวาก็โอเค
ดูกลมกลืนกับน้องๆมากดูอายุไล่เลี่ยกัน แน่นอนเราเป็นเพื่อนวัยเดียวกัน
เรารุ่นเดียวกัน
ใช่
อาจารย์คนนั้นน่ะที่สอนเรามาด้วยกัน ห่างกันกี่ปี
วันนี้ได้เป็นบอยแบนด์ในสมใจแล้วเนี่ย ดูสิ โอ้โหมีแต่งชุดเหมือนเพื่อน
วงอะไรนี่วงอะไร
ฮะ มีไม่ใช่สิ มีมีสองคนด้วยก็ต้องคิดชื่อใหม่
อ๋อสองคน
unit ใหม่ หรือว่าเราจะเป็น BUS Nine เป็น unit พิเศษ
BUS Nine
BUS
BUS Nine เป็นรถเมล์สายเก้า แฮปปี้แลนด์
แฮปปี้แลนด์ถูกไหม
แฮปปี้แลนด์สายแปด
แฮปปี้แลนด์สายแปด สายแปด เลยแฮปปี้แลนด์มาหน่อยสายเก้า
ยืนอย่างกับถ่ายแบบตอนนี้
เขาบอกว่าอย่าติดหล่อไงทีมเราอ่ะ
ใช่
ทีมเราติดหล่อไหนโชว์ไม่หล่อ ติดหล่อเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปทำจริงนะเดี๋ยวช้าอีก
ไม่ฮะผมไม่ติดหล่อเมื่อกี้ผม
ไม่บอกว่าเปอร์เกิดมาหล่อ ทำอะไรไม่ได้
ไม่ทำไงดีอะ เกิดมาเป็นอย่างเงี้ยฮะ เราเล่น
นี่อ่ะเริ่ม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 ฟัดกันละ ซึ่งกลับมากลับมาที่ผมนะถามว่าผมเป็นใครนะครับในในสมการนี้ครับ ผมเป็นกรรมการ หนักมาก
ที่จะต้องไปตัดสิน
ที่จะต้องมาตัดสินว่าใครชนะใครแพ้เอาอุ๊ยหันมาหมดทั้งกองเลย ใช่ก็คือผมเป็นกรรมการเป็นคนที่แบบจะจะตัดสินว่าแมวหรือหมาชนะ ใครจะยอมกันก่อน ก็ถ้าอยากรู้ว่าศึกนี้ใครชนะก็ไปรอดูใน live session ครับ ไปฝากดูใน live session ด้วยครับผม
เป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ย เป็นไอดอล
อะไรวะ เฮ้ยถืออะไรกล้าพี่ยงอ่ะ
ถ่ายรูปพี่ยง
ถ่ายรูปพี่ยงถ่ายรูปพี่ยง
พี่ยงครับพี่ยง
เฮ้ยเบลอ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 เฮ้ยเฮ้ยเบลอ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 
ถ้าเธอยอมฉันก่อนถ้าเธอเป็นคนยอม แค่เธอยอมฉันแล้วฉันน่ะค่อยยอมเธอ ตามใจตัวเองนิดหน่อยให้เธอตามใจ
อยู่อยู่
ไม่หวานไม่ขมแค่อะไรแค่ไม่เธอ งองอเงินเงินไม่สนุกหลังหลังเลยยอมไม่สะดุดตามตามเธอไปไม่เงินจบแค่ไม่เธอ
อย่าจับนะมันใหญ่นะอย่าจับมันใหญ่ วิ่งไปประมาณสี่รอบแล้วยังยังทรงตัวไม่อยู่สักทีเนี่ยไอเนี้ย ใช่มันต้องนิ่งมากมันต้องเก่งท้องอ่ะ
ซีนต่อไปเป็นซีนที่ผมโปรดปรานนะเพราะว่าผมได้นอนนะ ผมจะได้นอนใช่ผมได้นอนตักพี่เน็กนะครับ พร้อมไหมครับ ลอยกันหมดแล้วตอนนี้
ให้ไปทางซ้ายก็โอเค ให้ไปทางขวาก็โอเค คอยบริการไม่โลเลแค่ไหมเธอ
เหมือนจะสบายนะแต่จริงๆใช้ energy นะเพราะว่าต้องขับรถตอนนอนอยู่ ใช่
เฮ้ยหมาบ้าไปกัน
ไปน้องหมา
มีน้ำส้มปลอมไหมครับ อยากกินน้ำส้มปลอม มุมเสยเอนะฮะ
เมื่อกี้ของจะถ่าย take เดียวเอง
เพราะว่าเอเก่งมาก
take เดียวแบบจบเลยเมื่อกี้
มีกล้าไหมครับ เย้ ว้าว โอ้ แน่นๆนะแน่นๆ
ถึงพี่ลีนแต่พี่ก็แน่นนะน้อง
โอ้ยลูก เอมีไหม
มีอะไรอ่ะๆไม่มี
แน่นๆแน่น อันนี้คือแผ่นมันฝรั่งอบกรอบแต่ถ้าเกิดมีคนจ้างมามันจะเป็นชื่ออันนี้คือตืดแต่ตอนนี้คือมันฝรั่งอบกรอบ
จะกินให้แบบหน้าบวมเลยครับ
กินอะไร
ผมกินแผ่นเดียว
กิน มันฝรั่งกรุบกรอบ
แต่นี่กินองุ่นอยู่นะ
ผมเป็นคน healthy ครับไม่เหมือนคนแถวนี้ที่เขากินที่เขาบอกว่าเขาจะแบบลดลดโซเดียมแล้วแล้วเขาจะลดลดขนมอะไรเงี้ยแล้วก็หยิบมากินต่อหน้าต่อหน้ากล้องเลย
กินแผ่นเดียว
เด็กๆไปเร็วเด็กๆเด็กๆไปลูกไป
พอดีผมเป็นกรรมการนะครับผมต้องเต้นนะครับทีเนี้ย
อ้าวเหรอนี่ต้องเต้นเหรอเรื่องจริงปะ
เต้นหกแรกเอถ้าเธอยอมต้องออก
วาย เอาอะไรอ่ะ
เอาใหม่อัปเดตใหม่ครับสรุปไม่ต้องเต้นนะครับ นี่ เขาให้เต้น hook สองไง hook นี้เขาให้แบบเห็นชัดไปเลยว่าหมากับแมวมัน fight กันอยู่อะไรเงี้ยครับพี่
มันเป็นหมาหรือเป็นแมว
ผมเป็นเอ้ยนี่ผมเป็นนี่เลยเพิ่งเพิ่ง launch มาใหม่เพิ่งแบบออกมาใหม่ ลูกช้าง เขาบอกจะมีภาคสามแล้วกันกล้วยอ่ะไปดูว่ากันกล้วยสามแบบเหมือนเขามี trailer มา teaser มาให้พี่แฟนคลับ tag ผมเต็มเลย บี อาร์ tag อะไรนะ
แอบไปเล่นมาหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้แอบไปเล่น ไม่ได้โอ้ย
ไม่ได้เป็นช้าง
ไม่ได้เป็นช้างสักหน่อย คือเขาบอกตอนเด็กๆอ่ะ แบบตอน baby นะเหมือนกันกล้วยตอนเด็ก พอโตมาก็เหมือน ก็เลยเป็นลูก
เป็นลูกจาง
ลูกจาง ไม่ใช่ลูกช้างนะลูกจาง คือเก่งอะคิดได้ไงเนี่ยแต่ขอบคุณที่คิดให้นะครับ รักเสมอไม่ว่าจะชื่ออะไรครับ เป็นอะไรก็ได้ครับ
อ๋อ เออใช่เหมือนจริงด้วย
โถ่ย เราเราอยากเป็นแมวอะ แต่เธอบอกเราเหมือนช้าง จะรั่วโอเคครับไปดูเพื่อนซ้อมกัน ไม่ถึงไปดูเพื่อนเต้นกัน
ถ้าเธอยอมฉันก่อนถ้าเธอเป็นคนยอม แค่เธอยอมฉันแล้วฉันน่ะค่อยยอมเธอ
เต้นคู่ครับผม แบบว่า รับทีละคู่ low energy แล้วเพราะว่าเหนื่อย ทำมาทั้งวัน
จริงต้องยอมฉันก่อนแน่แน่แน่นะเธอตีกันทุกวันก็ไม่ได้รักเธอน้อยลงเลย นี่ฉันไม่ได้ขู่ ฉันว่าเธอก็รู้อยู่ เธอถามว่าชอบเธอไหม I do โอ้ฉันชอบเธอที่สุด
ครับขอบคุณครับ
คือเหมือนผมทำเหมือน live session มาหลายตัวแล้วแล้วรู้สึกว่าเบื่อเบื่อสไตล์ตัวเองที่เคยทำก็เลยคิดว่าเฮ้ย live session ครั้งนี้ผมอยากจะแบบเล่าไอเดียว่าเหมือนน้องบัสและบิวกิ้นพีพีมาถ่ายรูปในสตูด้วยกัน โดยที่มีกรอบรูปของกล้อง medium format เนี่ยเป็นเฟรมให้เขาแล้วรู้สึกว่าการถ่ายผ่านกล้อง medium format อ่ะมันเป็นเฟรมที่ไม่ค่อยมีคนทำแล้วมันเท่พอน้องบัสกับบิวกิ้นพีพีอ่ะมารวมกันพอมันมาจับคู่กันอ่ะแล้วมันโดดเด่นมันมีเคมีที่น่าสนใจ เราก็รู้สึกว่าการดีไซน์ช็อตที่เหมือนกับค่อยๆเปิดตัวทีละคนขึ้นมาคู่กันอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่ผมอยากทำมากๆ ก็เลยลองขายพี่ยงมาดูแล้วพี่ยงเขาก็ชอบ ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าแบบเขา เหมือนมันไม่ได้ถูกขนบธรรมเนียมของ live session มาก แต่ว่าเออเหมือนที่เขา ชอบไอเดียก็เลยได้ทำแล้วก็เพลงยอมอ่ะผมพี่เบลสุพลส่งเพลงให้ผมฟังแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเพลงที่แบบ เป็นคนกัดกัน ทีมหนึ่งก็เป็นทีมกินทีมหนึ่งก็เป็นทีมพี แล้วการแบ่งฝั่งครั้งนี้มันก็เหมือนมา battle ร้องเพลงกัน พอปกติแล้ว live session มันคือการร้องเพลงเฉยๆ แต่ว่าพอมันเป็น battle ในเพลงยอมใช่ไหม มันมี choreograph เข้ามาด้วย ซึ่งผมก็แบบขายพี่ยงไปว่าเอออยากให้มันดูมี movement หน่อยไม่ไม่ใช่แบบว่ามายืนร้องเพลงปกติ น้องๆก็เลยต้องแบบ ใช้เวลาในการซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออน้องเก่งมากที่แบบภายในเวลาสั้นสามารถซ้อมให้มันได้ขนาดนี้ ครับผมบุรินทร์ขอฝาก live session สองสองสองตัวนี้ไว้นะครับ ก็แบบทีมงานทุกคนกับน้องๆ BUS แล้วก็บิวกิ้นพีพีตั้งใจทำมาก แบบมากจริงๆ ไม่เคยทับไลฟ์ถ่าย live session นานขนาดนี้มาก่อน ก็ฝากด้วยครับ
แค่เธอยอมฉันแล้วฉันน่ะก็ยอมเธอ ถ้าเธอยอมฉันก็ถ้าเธอเป็นคนยอมโอ้แค่เธอยอมฉันแล้วฉันน่ะค่อยยอมเธอ โอเค
BUS seven X Billkin P P Live Session
เจอกันครับ บ๊ายบาย
ถามว่าชอบเธอไหม I do ฉันชอบเธอที่สุด